สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับ นี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ จะนำข้อมูลดูมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยอีกเช่นเคยเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เป็นคิวของเอ่อรายการมวยยอดฮิตช่องเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็นำข้อมูลมวยช่องเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณากันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับ ใครแพ้ใครชนะนี่เข้ารอบแปดคนสุดท้ายส่วนคนแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับสุภาพน้อยสจเปียกอุทัย จะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดง สุภาพน้อยก็มีชนะคะแนนก้องไกลนอสงวนชัยที่ช่องนาว ชนะคะแนนฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกที่ช่องเจ็ดสีฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้นอกยกสามเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์ก็มี แพ้คะแนนวันแมนปอประสิทธิ์ที่อุบล ชนะนอกยกสี่เสือดำสิทธิ์หนุ่มน้อย ที่ช่องเจ็ดสีฝ่ายสุดท้ายชนะคะแนนชายชนะแป่งกองปราบที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังก็มีแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองเช่นเดียวกันนะครับ สุภาพน้อยนี่ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้น็อกให้ขวัญชัยมาถือว่าแพ้นักมวยที่เก่งนะครับเป็นมวย ตัวเต็งในรอบนี้ด้วยนะครับส่วน ชายชนะไอ้ส่วน ยอดพยัคฆ์นี่ชนะชายชนะมาก็ด้วย ฝีมือล้วนๆนะครับ สู้กันไม่ได้เลยนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาเจอกันนะครับใครแพ้ตกรอบส่วนคนชนะนี่เข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับ สุภาพน้อยนี่เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องมีแข้ง แข้งซ้ายนำนะครับ ส่วนประกบวงในแล้วก็มีเข่าวันนั้นไปพลาดท่าโดน หมัดของเพชรขวัญชัยแล้วก็พ่ายน็อกไปนะครับแต่วันนั้น ชกไว้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับส่วน ยอดพยัคฆ์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ วงในก็มีขวางหน้าแทงเข่าเหลี่ยมดีด้วยนะครับวันนั้นเอาชนะ ชายชนะแป่งกองปราบไปได้แบบ ม้วนเดียวเลยนะครับ วันนี้มาเจอกัน ก็คงฝีมือปะทะฝีมือนะครับแต่พอประกบวงในนี่สุภาพน้อยมีเพลงเข่าเข้ามาเสริมนะครับ ส่วนยอดพยัคฆ์นี่อาจจะมีขวางหน้าเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็มีเหลี่ยมมาช่วย ยังไงแต่ส่วนตัวผมยังชอบไปที่สุภาพน้อยนะครับ น่าจะอาศัยวงใน ที่ อาจจะสุภาพน้อยอาจจะมีวงในเยอะกว่านะครับส่วนยอดพยัคฆ์นี่ วงในนี่อาจจะมีน้อยไปนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นมวยฝีมือแล้วก็มีขวางหน้า แล้วก็แทงแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับยังไงผมก็ชอบไปที่สุภาพน้อยสจเปียกอุทัยวันนั้นนี่ชนะไอ้พลาดท่าให้กับเพชรขวัญชัยนี่ถือว่าเป็นมวยตัวเต็งก็ยังไม่เสียของเท่าไหร่ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาตลอดนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดด้วยมาสะดุดที่ ขวัญเพชรขวัญชัยเป็นนักมวยตัวเต็งก็ พ่ายคะแนนไปส่วน พ่ายน็อกไปส่วนวันนี้ผมว่าน่าจะอาศัยเพลงเข่าความแข็งแกร่งวงในที่เหนือกว่านะครับน่าจะ เบียดเอาชนะ ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ไปได้แบบวุดวิดนะครับแล้วก็ เข้ารอบแปดคนสุดท้ายไปได้สำเร็จนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่สุภาพน้อยสจเปียกอุทัยฝ่ายแดงครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออยู่นะครับ ถ้าใครชนะก็เข้ารอบแปดคนสุดท้ายเช่นกันส่วนคนแพ้นี่ตกรอบนะครับฝ่ายแดงนี่คือโล่เงินดาบรันสารคามนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็คือไม้เอกสิทธิ์กำนันใหญ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงโล่เงินก็มีชนะคะแนนไม้โทสิทธิ์กำนันใหญ่ที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนยอดสิงห์ศักดิ์นิรันรัตน์ที่ช่องเจ็ดสีฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกสี่เด่นมีชัยสอเพชรอุดรที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่มี ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ฟอร์มของฝ่ายแดงโล่เงินส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับไม้เอกก็มีแพ้น็อกยกสี่เพชรขวัญชัยอขวัญชัยที่ช่องเจ็ดสีชนะน็อกยกสี่เด่นมีชัยสอเพชรอุดรที่ช่องเจ็ดสี ไฟสุดท้ายนี่แพ้คะแนนยอดสิงห์ศักดิ์นิรรัตน์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ สามฟอร์มหลังก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับฟอร์มของ ไม้เอกสิทธิ์กำนันใหญ่นะครับ คู่นี้ก็เช่นกันนะครับใครชนะเข้ารอบแปดคนส่วนคนแพ้นี่ตกรอบนะครับ โล่เงินนี่เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องนะครับมีแข้งซ้ายประกบวงในนี่มีศอกอันตรายมากนะครับ สำหรับ โล่เงินส่วนไม้เอกนี่ก็ฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับมีเพลงแข้งคือแข้งขวา ประกบวงในก็มีเข่า แล้วก็มีศอกด้วยนะครับโดยเฉพาะวงนอกนี่ มีแข้งแข้งขวาวันนี้มวยซ้ายเจอกับมวยขวานะครับโล่เงินนี่มวยซ้ายมีแข้งซ้ายออกนำส่วนไม้เอกนี่เป็นมวยขวาก็มีแข้งขวาออกนำมวยซ้ายเจอกับมวยขวานะครับถ้าใครชิงออกก่อน คนนั้นได้เปรียบแน่นอนครับซึ่งวันนี้ โล่เงินนี่เป็นมวยบู๊ มีแข้งซ้ายนำบู๊เดินลุยแล้วก็มีศอกอันตรายส่วนไม้เอก เป็นมวยบู๊เช่นกันนะครับมีแข้งขวานำแล้วก็มีหมัด ตามแต่ว่าท่าทรหดของโล่เงินนี่ ผมว่า น่าจะแข็งแกร่งกว่าไม้เอกนะครับไปปลายไม้เอกนี่ มีเหี่ยวท่าทรหดนี่ไม่ค่อยดีน่าจะเป็นรองทางฝ่ายของโล่เงินโล่เงินนี่ท่าทรหดความแข็งแกร่งน่าจะ ได้เปรียบนะครับได้เปรียบทางด้านของไม้เอกนะครับโล่เงินนี่เคยถูกคาดหมายให้เป็น ตัวเต็งในมวยมวยรอบปูนเสือด้วยนะครับแต่ว่าไปพลาดท่าก็เลยต้องมาลุ้น กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปพลาดท่าให้ ทำให้แพ้คะแนน ทางด้านยอดสิงห์ไปนะครับพอแพ้คะแนนยอดสิงห์โล่เงินก็เลยต้องมาเหนื่อย กับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับตอนนี้ถ้าเกิดชนะถึงจะมีโอกาสได้เข้ารอบถ้าแพ้ก็ตกรอบเช่นเดียวกันนะครับเคยถูกคาดหมายให้เป็น ตัวเต็งในมวยรอบนี้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าความแข็งแกร่งของโล่เงินนี่มีเยอะกว่าไม้เอกนะครับน่าจะท้ายๆน่าจะ เบียดเอาชนะ ไม้เอกสิทธิ์กำนันใหญ่ไปได้นะครับแล้วก็เข้ารอบแปดคนสุดท้ายในมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเจ็ดนะครับคู่นี้ชอบไปที่โล่เงินดาบรันสารคามฝ่ายแดงครับ ขยับมาดูกันคู่สามเป็นรองคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบิ๊กแบงค์จอโคยูฮะอีซูซุนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับเพชรดำนี่มี แพ้คะแนนคึกคักปอเปาอินที่ราชดำเนินชนะคะแนนตินทองเกียรติเจริญชัยที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนบิ๊กเบนซ์โชโคยูฮะอิซูซุที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนฟอร์มของ บิ๊กแบงค์ ชอโคยูฮะอีซูซุนะครับก็มีชนะคะแนนเด่นหนองพวงปอเชิดชัยที่ช่องเก้าแพ้คะแนนเพชรดำเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสี ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนยุทธการเพชรปตอที่ช่องเก้า สามฟอร์มหลังก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับฟอร์มของบิ๊ก แบงค์ชอโคยูฮะอีซูซุนะครับ คู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับซึ่งวันนั้นเพชรดำนี่ เบียดเอาชนะไป ท้ายๆนะครับ ต้องมาชิงดำกันสูสีมากครับวันนั้นที่ต่อยกันสูสีมากต้องมาชิงดำกันในยกที่ห้าซึ่งยกที่ห้านี้ต่างฝ่ายต่างชิงกันออกอาวุธชิงกันทำ อยู่วงนอกซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วพี่เลี้ยงทั้งคู่ก็พอใจในผลงานโดยที่โบกไม่ให้ทั้งคู่เข้า กรรมการ คิดหนักก็เลยวันนั้น อาจจะ ให้ทางด้านของเพชรดำชนะไปแบบ บุดหวิดนะครับเพราะวันนั้นสภาพแวดล้อมของเพชรดำนี่น่าจะดีกว่านะครับเพราะพี่ดำนี่ซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ค่ายของคนจัดด้วยนะครับ ซึ่งดูจากอาวุธลูกทำแล้ว น่าจะสูสี ยกใครก็ได้นะครับวันนั้น ซึ่งเป็นมวยฝีมือ ด้วยกันทั้งคู่นะครับประกบวงในนี่เพชรดำอาจมีเพลงเข่าเข้ามาเสริม ส่วน บิ๊กแบงค์นี่เป็นมวย แข้งเนียนมากนะครับได้ได้ทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาเลยนะครับโดยเฉพาะแข้งหน้าแข้งหน้าแข้งซ้ายนี่คู่ต่อสู้ไม่ระวังตัวนี่บังไม่ทันเตะกินเปล่าได้อยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับบิ๊กแบงค์ชอโคยูฮะอิซูซุเป็นมวย ฝีมือครบเครื่องและมีแข้งนำได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแข้งของบิ๊กแบงค์ส่วนเพชรดำนี่ฝีมือเหมือนกันแต่พอประกบวงในแล้วก็มีเพลงเข่าเสริม ซึ่งวันนี้ บิ๊กแบงค์ มาขอแก้มือที่เวทีช่องเจ็ดสีวันนั้นต่อยกันร้อยที่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งปอนด์ ซึ่งจากวันนั้นที่แพ้มา ผมว่าทางบิ๊กแบงค์น่าจะมีการทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัวแก้ทางมาเป็นอย่างดีนะครับวันนั้นแพ้แบบหวุดหวิดด้วยนะครับวันนี้ ยังไงผมว่า ทางพี่เลี้ยงทางทีมงาน บิ๊กแบงค์นี่ซ้อมอยู่ค่ายกีฬาสปอร์ตโดยมีพ่อเลี้ยง คำจันทร์สาวคำเขตเป็นคนดูแลส่วนเพชรดำนี่ซ้อมอยู่ค่ายเพชรศิริยิมโดยมีแปะมินบุรี เป็นคนดูแลแล้วก็ นักมวยในค่ายเกียรติเพชรนี่ไปฝากซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรศิริยิมทั้งหมดนะครับ สภาพแวดล้อมของเพชรดำนี่ ดีกว่าแน่นอนนะครับส่วนบิ๊กแบงค์นี่ต้องใช้ฝีมือล้วนๆนะครับมีแข้งออกแข้งได้เนียนตา วันนั้นนี่ พอออกแข้งบางจังหวะนี่โดนเพชรดำจับแล้วก็ตัดล่างได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงคงต้องทำการบ้านมาอย่างดีโดยที่ ออกแข้งแล้วไม่ให้คู่ต่อสู้จับได้ ถึงจะมีโอกาสชนะได้นะครับผมมองว่าวันไหนยังไงวันนี้นะครับทางพี่เลี้ยง ทางค่ายกีฬาสปอร์ตโดยเฉพาะเสี่ยคำจันทร์น่าจะแก้ทางเป็นอย่างดีนะครับเพราะวันนั้นแพ้แบบไม่ห่างครับแพ้แบบคู่ขี้สูสีบุดหวิดด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมว่าผมชอบไปที่ Big Bang ชอโคยูฮะอิซูซุนะครับผมว่าทางทีมงานน่าจะแก้ทางมาเป็นอย่างดี รู้ทาง รู้ว่ายังไงถึงจะเอาชนะได้นะครับเพราะวันนั้นแพ้แบบสูสีคู่ขี้ แต่ว่าอาจจะต้องหนักใจกับหน้าเสือและก็สภาพแวดล้อมของเพชรดำนิดหนึ่งนะครับ แต่ยังไงปลายๆผมก็ยังชอบไปที่บิ๊กแบงค์นะครับน่าจะแก้ทางมาแล้วก็ อาศัยจังหวะฝีมือชิงทำ ชิงออกอาวุธก่อนแล้วก็ออกไปป้องกันปลายๆท้ายๆน่าจะ เบียดแซงเอาชนะเพชรดำเพชรเกียรติเพชรแก้มือได้สำเร็จนะครับคู่นี้ต้องลุ้นกันที่ปลายๆจริงๆนะครับ ชอบไปที่ บิ๊กแบงค์โชโคยูฮะอีซูซุนะครับ ขยับมาดูกันที่คู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับปิ่นเพชรศิษย์เจแดงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ แล้วมาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของ กุหลาบดำนะครับก็มีชนะน็อกยกสองฉมวกเพชรสอตะกุดทองที่ช่องเจ็ดสีชนะน็อกยกสี่ทะเลดำเกียรติรามสูรที่ช่องเจ็ดสีผลสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกสามดีเซลเล็กเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ดสี สามฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกรวดนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดแถมน็อกเอาท์ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีไฟสุดท้ายนี่เดินทางไปเอาชนะเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ที่ทางใต้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนั้นน่าจะเป็นชนะแบบคะแนนไปนะครับฟอร์มสดมากนะครับสกุหลาบดำนี่เพิ่งได้เสื้อสามารถไปหมาดๆด้วยนะครับ ส่วนฟอร์มของปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงนะครับก็มีชนะคะแนนจักรนรงค์เล็กต่อเทวินที่ช่องนาวแพ้คะแนนจักรนรงค์เล็กต่อเทวินที่อ้อมน้อยไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนฟ้านำชัยปอมงคลทรัพย์ที่ช่องนาว ฟอร์มของปิ่นเพชรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับมีแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองด้วยนะครับ กุหลาบดำนี่เป็นมวย รูปร่างดีนะครับ ฝีมือครบเครื่องมีหมัดเท้าเข่าศอกนี่ครบเลยนะครับโดยเฉพาะหมัดแล้วก็ศอกนี่ ออกได้รุนแรงมากนะครับ โดยเฉพาะลูกศอกกับลูกหมัดนี่นะครับเอาเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มา นักต่อนักนะครับต่อยที่เวทีช่องเจ็ดสีนี่สามฟอร์มหลังนี่ไม่เคยถึงห้ายกนะครับ น็อกคู่ต่อสู้ตลอดเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสจเปียกอุทัยนะครับทางด้านของกุหลาบดำส่วนปิ่นเพชรนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับมีแข้งนำ แล้วก็มีหมัด พอเข้าวงในก็มีขวางหน้านะครับคอยรบกวนคู่ต่อสู้ ซ้อมอยู่ค่ายกีฬาสปอร์ตโดย ของเสี่ยคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับปิ่นเพชรนี่ เป็นมวยซึ่งวันนี้มาพบกันนี่เป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับ ปิ่นเพชรนี่ก็มีอาวุธที่หนัก ไม่เบาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ถ้าใครพลาดนี่มีโอกาสลงเปลได้ตลอดนะครับ วันนี้มาพบกันนี่ก็ต้องนั่งลุ้นกัน ตัวแข็งนะครับว่าใครจะโดนของใครก่อนถ้าใครโดนก่อนมีสิทธิ์ลงเปลได้ทุกเมื่อนะครับ ซึ่งวันนี้ต้นๆนี่ต้องทำใจนะครับต้องวัดกันไปว่าใครจะโดนของใครเพราะว่าถ้าโดนนี่คือหล่นเลยแต่ถ้าไม่โดนไม่หล่น ท้ายๆผ่านสามยกไปแล้วนี่ ผมมองว่านะครับปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงนี่ การยืนระยะหรือว่ากระดูกมวยหรือว่าการผ่านมวยมาค่อนข้างจะดีกว่าทางด้านของกุหลาบดำนะครับยิ่งไปกว่านั้นกุหลาบดำนี่ ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่รู้เป็นยังไงนะครับเพราะปกตินี่ต่อยช่องเจ็ดสีนี่ ต่อย ประมาณสามยกไม่เกินจากสี่ยกเพราะว่านอกคู่ต่อสู้ตลอด วันนี้ถ้าเกิดมาเจอกับปิ่นเพชรแล้วปิ่นเพชรยืนระยะได้ยันห้ายกนี้น่าคิดนะครับเพราะว่ากุหลาบดำไม่เคยต่อยถึงห้ายกมากนักนะครับไม่บ่อยครั้งที่กุหลาบดำจะชกถึงห้ายกนะครับเพราะฉะนั้นปลายๆ ถ้าไม่มีใครโดนของใครหล่นก่อนนะครับปลายๆนี่อ่าผมว่าหน้าวัดที่ปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงนะครับเพราะว่าปลายๆนี่ไม่รู้ว่ากำลังของกุหลาบดำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่สำคัญนะครับปิ่นเพชรนี่ กระดูกมวยนี่ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากุหลาบดำนะครับปิ่นเพชรนี่กระดูกมวยอาจเหนือกว่ากุหลาบดำด้วยซ้ำด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่ากุหลาบดำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้นๆ ต้องวัดใจกันเอานะครับว่าใครจะโดนของใครก่อนถ้าคนไหนโดนก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ร่วงได้ทันทีครับแต่ถ้าเกิดไม่มีคนร่วงนะครับไปปลายผ่านยกสามไปแล้วนะครับผมว่าไปปลายน่าลุ้นทางด้านของปิ่นเพชรศิษย์เจแดงนะครับน่าจะอาศัยกระดูกมวยแล้วก็ประสบการณ์มวย การยืนระยะที่ดีกว่านะครับน่าจะเบียดแซงเอาชนะไปได้นะครับแต่ต้องให้ผ่านสามยกไปก่อนนะครับเพราะว่า ก่อนสามยกนี่ถ้าเกิดใครโดนก็ล่วงได้ทั้งคู่ครับแต่ถ้าผ่านไปแล้วน่าลุ้นทางปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงนะครับ คู่นี้คู่เอกชอบไปที่ปลายๆนะครับชอบปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยก็เช่นกันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นมวยที่ชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ